สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพวงระย้าไลฟ์สไตล์ วันนี้ พอแดดออกปุ๊บ ฝนตกหยุดแล้วก็รีบวิ่งไป ผสมหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะทุกท่านค่ะไปติดตามกันจ้า
ต้อนรับค่ะเข้าสู่บ้านแม่พวงระย้าไลฟ์สไตล์ วันนี้ก็ได้โอกาสดีนะคะมาเขย่าจุลินทรีย์มาผสมหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะนี่ค่ะสีแดงเราต้องผสมสีที่มันไม่แดงนะคะนี่ไปผสมหัวเชื้อกันนะคะอันนี้อันนี้ผสมมาแล้วนะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เราจะทำต่อไปค่ะให้มันเสร็จนะคะนี่ค่ะหัวเชื้อของเขาเนาะก็จะแดงเงี้ยเราต้องเอาหัวเชื้อตรงนี้เอามาเจือจางที่ว่า เชื้อเขาตายเนาะเชื้อเขาไม่เดินนะคะไปค่ะนู่นนะสีแดงโร นี่ค่ะสีแดงเลยนะ อันนี้หัวเชื้อเขาเนาะ จะประมาณนี้อันนี้แดงสุดๆเลยนะ สีสวยมากนะคะนี่ค่ะ โอเค เราต้องทำแดดร้อนๆอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ให้จอมปลวกถ้าเขาลงตัวผสมปุ๊บเขาก็เป็นสีแดงเลยเด้อทุกท่านค่ะ ตอนนี้เรากำลังเนาะ สีเขียวๆนะคะนั่นค่ะเดี๋ยวเราจะจัดการสีเขียวๆนี้ออกมาจะเป็นอะไรนะทุกท่านค่ะนี่แหละ สีเขียวๆตรงนี้นะขวดเนี้ยนะพิเศษเลยค่ะเดี๋ยวนะตั้งแต่ขวดใสๆออกมาตรงเนี้ยนะตรงนี้ที่ไม่ได้ผสมนะ ตรงนี้ก็แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราก็ทยอยทยอยเอาขวดแดงๆไปผสมนะนี่หัวเชื้อของเขา อันนี้คือหัวเชื้อเลยนะได้ได้หัวเชื้อมาแล้ว โอ้ยนี่ค่ะ เติมอาทิตย์ที่แล้วนะเติมหัวเชื้ออาทิตย์ที่แล้ว อือฮึถ้าเราไม่เขย่าเชื้อเขาเชื้อเขาจะไม่เดินนะเพราะงั้นเขาจะชะงักนะอันนี้เราจะเอามาผสมนะ ไอ้นี้โอ้ย ต้องเขย่านะ หญ้าก็เริ่มสูงมาแล้วนะตรงนั้นค่ะ นะตรงนี้นะเห็นไหม เราเติมหัวเชื้อเข้าไปแต่เขา เขายังชะงักอยู่นะ ตรงนี้ก็ชะงักโอ้โหตรงนี้เยอะเลย เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ดีกว่านะ เอาตัวนี้ผสมไปเลยค่ะ เดี๋ยวหัวเชื้อสีแดงผสมไปเลย โอ้ ขอโทษที อ่าฮะแล้วอันนี้ไว้รอบต่อไปนะคะนี่ค่ะ รอให้หัวเชื้อเข้าผสมให้เข้าที่เข้าทางอีกนิดหนึ่งนะประมาณนี้นะ ให้เขาโดนแดดไปเรื่อยๆนะ เราก็จะทับหญ้าตรงนี้นะหญ้ามันจะสูงไวมาก เคี้ยวนะฝนตกพอฝนตกปุ๊บนี่แหละค่ะปัญหาคือ หญ้ามันจะรกนะนี่ค่ะ เห็นไหม อือหือ โอเคนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะเอาหัวเชื้อใส่ตรงนี้นะหัวเชื้อแดงๆตรงนู้นนะใส่ในกระปุกแดงๆตรงเอ้ยกระปุกใหญ่ตรงเนี้ยเนาะ ฝาเขาก็ลุยแล้วนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย นะสีเขียวเราก็เอาสีเขียวผสมนะเดี๋ยวป่ะเดี๋ยวเราผสมกันเลยเปลี่ยนตูดสีแดงๆที่เขาเคยเป็นสีแดงจะเอาสีเขียวเขาใส่นะ จะเปลี่ยนถ่ายขวดเนาะประมาณนี้นะอันนู้นค่ะผสมแล้วค่ะ อันนี้ก็ผสมแล้วแล้วรอโปรดติดตามตัวต่อไปอันนี้ก็เปลี่ยนฝาอันนี้ก็ผสมไปแล้วนะคะ ผสมแล้วค่ะไปเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ จะเติมหัวเชื้อขวดนี้ให้สองขวดนะสีเขียวแบ่งครึ่งนะคะทุกท่านค่ะสีเขียวแบ่งครึ่งนะคะแล้วเราจะปรับเปลี่ยนสีของเขาว่าจะเป็นยังไงไว้คู่นี้นะคะนี่ขวดยังเป็นสีเขียวๆนะเราดูจะดูพฤติกรรมของเขานะว่าจะเปลี่ยนไหมประมาณนี้นะ
เราจะเอา ที่มันเต็มขวดนะคะที่มันไม่เป็นสีแดงเราจะแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแล้วเราจะเอาหัวเชื้อมาเติมทีหลังนะคะเราจะแบ่งไว้ก่อนค่ะนู่นเหลือไม่กี่ขวดเนาะ เตรียมขวดไว้แล้วนะคะไปกันค่ะ
ผสมเพียงหนึ่งขวดนะผสมต่อเลยนะคะ อันนี้ที่เราแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งไว้นะคะทุกท่าน อันนี้ที่ผสมแล้วนะคะนี่อันนี้ผสมแล้วนะคะ ผสมแล้วผสมแล้วก็เหลือแค่นี้นะ แค่นี้แต่อันนี้ยังนะอันนี้ยังค่ะรออยู่ค่ะ สูตรเข้มข้นนะคะ อันนู้นผสมแล้วนะผสมแล้ว ก็เหลือที่ตรงนี้นะคะ เหลือแค่ตรงนี้ อ่าเหลือแค่ตรงนี้นะตรงนี้ยังไม่ได้ผสม หัวเชื้ออันเดียวแต่เราจะใส่ครึ่งนะครึ่งต่อครึ่งนะมันจะได้ไวเนาะประมาณนี้นะคะไปติดตามกันค่ะ นี่เหลืออีกฝั่งเหลือแค่นี้นะคะ ห้าขวดเราจะผสมเลยนะคะเอาหัวเชื้อขวดเดียวเนาะขวดแรกๆเนี่ยนะแดงกว่าเขาเนาะประมาณนี้นะเชื้อหนึ่งขวดเราแบ่งได้สี่ขวดนะคะแล้วก็ยุบสองตัวนี้ไปผสมมันเข้มข้นนะคะเดี๋ยวเราโปรดติดตามต่อต่อไปอันนี้ยังไม่ยังไม่ถึงที่นะหัวเชื้อเขายังนะคะสองขวดที่อยู่ด้วยกันนะคะ อัปเดตค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะรอรอตอนต่อไปนะคะนี่ค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะคะทุกท่านค่ะอันนั้นก็เริ่มสีแดงเนาะ ถ้าเขาเขย่าเขย่าเขาก็จะเป็นเชื้อนะ เขาก็จะปรับเปลี่ยนเป็นสีแดงให้เรานะคะเนี่ยค่ะ มันเบียดกันเกินไปไหม เอาในระหว่างนี้แล้วกันเนาะ นี่หัวเชื้อของเขา รอผสมค่ะ รอผสมนะ ตุ่มไปเลยค่ะ มันจะเบียดกันนิดหนึ่งเนาะ ห่างๆกันนิดๆนะประมาณนี้ โอเคนี่ค่ะ แล้วเราจะมาติดตามกันถึงตรงนี้นะที่ไม่ได้ผสมนะถึงตรงนี้เอง ขวดนี้ก็แล้วกันเนาะขวดนี้นะอันนี้ผสมละ โอเค ไม่ได้ผสมก็เหลือครึ่งๆนะจำง่ายๆนะคะ
เก็บตกเอานี้ไปตากแดดก่อนนะคะที่เหลือในร่มค่ะ
ฝนตกมารอบหนึ่งแล้วงั้น เห็นไหมเชื้อเขาเดินละเชื้อเขาเดินละเห็นไหมที่มันมีฟองๆคือเชื้อเขานะ เชื้อเขาก็จะเดินนะงั้น นี่ค่ะ มันต้องมาเขย่าตอนแดดร้อนๆนี่แหละ ใครที่ทำจุลินทรีย์จะรู้จะรู้ดีนะ ประมาณนี้ เห็นไหมเชื้อเขา เข้มข้นเลยนะเนี่ย เข้มข้นค่ะ ที่ฝนตก วันฝนตก ดูพฤติกรรมของเขาโอ้ยเนาะหลุดได้ยังไง นู่นก็โดนแดดนะ ต้องคอยโดนแดดแดดช่วงนี้แดดจะไม่ค่อยมี ฝนตกฝนเทลงมาค่ะทุกท่านค่ะ เนี่ย เติมเชื้อไปแล้วนะ เชื้อเขาก็จะเดินเนี่ย เป็นฟองๆนี่เชื้อเขายังอยู่ เชื้อเขาเดินละ ต้องมาเขย่าเขย่าเช้าเย็นก็ได้ฝาไม่ต้องปิดแน่นนะพวกนั้นค่ะ ถ้าจะแนะนำให้เอาแนะนำขวดเอสไปซ์เนาะสไปซ์ที่มันมี มันจะแข็งแรงกว่าขวดน้ำนะพวกนั้น ขวดน้ำมันไม่ค่อยแข็งแรงเราเวลาเราเอาไป ตากแดดแล้วเขาก็จะ บวมพองขึ้นมา ประมาณนี้ตูดเขาก็จะยกนี่เห็นไหม อันนี้เห็นไหมจะ วางไม่ได้แล้วนะ นี่หัวเชื้อของเขา ยังไม่ได้ที่นะยังไม่ได้ที่ อัปเดตอัปเดต ตรงนี้ยังไม่ได้ผสมเหลือเหลือแค่นี้แหละยังไม่ได้ผสมนะ แต่ข้างนู้นอีกนิดนึง ประมาณนี้ ร้อนมากพวกท่านค่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ ฝนนะคะเนี่ยค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะคะเนี่ยค่ะ วันที่ยี่สิบแปดนะคะทางนู้นก็สว่างโล่งแล้วนะ สว่างโล่งๆแต่ทางนี้มืดมาแล้วนะคะ นี่ค่ะอัปเดตค่ะ เราจะไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอาใส่ไอ้ มะเขือเทศเราเนาะมะเขือเทศเราจะ ใส่จุลินทรีย์ตรงนี้นะไปอัปเดตแป๊บ ทุกท่านสรุปเราต้องย้ายนะเขาไม่โดนแดดนะ ไม่โดนแดด ตรงนี้แดดตรงนี้ให้มันแดด แป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวอีกไม่กี่ขวดนะ นู่นให้ดู แสงโล่งๆนะตรงนู้น โอ้ย เห็นไหมอยู่ตรงไหนเวลา ในฤดูเนาะมันจะสวยอย่างนี้แหละทุกท่านค่ะ โอเคอันนี้ ตรงนี้ ไปตรงโน้น กว่าจะนั่นได้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเด้อทุกท่านค่ะ ทำเองใช้เองแต่มันก็ดีไม่ต้องไปซื้อของเขา มันดีตรงที่ว่า ทำเองใช้เองผักก็จะกรอบกรอบนะท่าน ผักจะกรอบนะคะใช้จุลินทรีย์ ที่เราทำเองเนาะ นี่ก็ให้เขาโดนแสงแดดเนี่ย เวลาผสมก็ต้องมาผสมตอนที่เขา แดดจ้าๆร้อนๆนะท่านตอนที่เชื้อเขาเดินเนาะ มันเอายากอยู่นะ บางครั้งก็ไม่เป็นสีแดงบางครั้งถ้าจะแดงก็แดงมาปุ๊บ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 ประมาณเนี้ยนะ แล้วก็เอาหัวเชื้อต่อหัวเชื้อนะคะถึงจะได้เยอะๆนะ นุ่นเริ่มแดงแล้ว เริ่มแล้วค่ะแต่ตอนนี้ต้องรอก่อนนะ ไปดูมะเขือเทศหน้าฝนเขาไม่ได้ปลูกกันนะอันนี้พอดี ทดลองเนาะทดลองว่าซื้อเมล็ดเอยซื้อ มะเขือเทศมาแล้วกินไม่ทันนะแล้วก็เลยเสียเน่าเสียก็เลยเอามาหว่านไว้ตรงนี้เขาดีเขาก็ได้ผลผลิต สวยๆนะแต่ พอถึงหน้าฝนเห็นไหม เนี่ยเขาเขาก็มีนะเนี่ย เขาก็มีให้เราแหละแต่พอถึงหน้าฝนปุ๊บเขาก็จะเหมือนกับมีเชื้อรา เหมือนกับมีเชื้อราเลยเด้อ มันมีเชื้อรามันก็ไม่โอเคโอ้ยนู่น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 เละแล้วค่ะ นั่นเห็นไหมเละแล้ว เละแล้วเราไม่เห็นนะโอ้ยเนาะ เนี่ยก็จะเอาไปหว่านต่อทุกท่านนี่ ไปหว่านตรงนี้ต่อแล้วเขาก็จะออกเมล็ดตรงนี้ เขาที่เขาหว่านก็คือปลายฝนต้นหนาวนะคะทุกท่านค่ะแต่ตัวนี้มันมีเชื้อราเนาะ เชื้อราถ้าเอาไม่อยู่ก็ไม่อยู่นะทุกท่านค่ะ เราต้องต้มผักขี้เหล็กกัน ยอด สะเดาเนาะแล้วมีหลายๆอย่างนะ ที่เราทำกันนะอันนี้เหมือนกันโอ้ ถ้าเราใส่น้ำจุลินทรีย์ไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะอุ้ยขอโทษเด้อ ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆนี่ค่ะนั่นเขากำลังนั่น เพิ่งเห็นว่าที่มันอยู่ ข้างบนน่ะมันก็โอเคอยู่นะแต่เราไม่ได้ใส่ใจเขาต้นเขา เห็นไหมบางลูกเขาก็สุกแอบสุกกว่านู้นนะนะก็ดี ก็พอได้ เนาะพอได้ แต่ละมื้อของเราอะนะประมาณนี้นะ อันนี้อะไรเนาะ มันนะมันเทศนะมันอะไรไม่รู้ปลูกแล้ว เดี๋ยวดูผลผลิตของเขานะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่เนาะ อ๋อตาเขาจะเปิดตอนเช้านะ หกโมงถึงเก้าโมงประมาณนั้นนะ นี่เสียดายเนาะ ลูกใหญ่นะลูกใหญ่แหละแต่เราไม่ได้ดู เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะ แตกออกมาเองเนาะ โอเคเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างใส่ตรงนี้ ไม่ได้ดูนะโอ้ยฝนตกมันฝนตก เก็บผักเนาะส่วนมากช่วงนี้จะไปเข้าเก็บผักเห็นไหมพริกเห็นไหมพริก อันนี้พริก พริกเม็ดเล็กๆอ่ะนะนั่นนะกล้าคอค่ะ รอจังหวะแยกนะ ไม่มีถาด ไม่มีถาดที่จะแยกหรอกเนาะประมาณนี้อันนี้ก็เม็ดพริกเม็ดใหญ่นะ พริกแมวนะเนี่ย อันนี้พริกแมวพริกที่มีเนื้อเขียวๆนะ ผิวเขาจะเขียวๆนะนี่ยังยังยังไม่ได้เพิ่งเอาลงนะคะเนี่ย นี่ค่ะเดี๋ยวค่อยมาแยกเนาะ นู่น อันนั้นก็ต้น ชวนชมสีชมพูนั่นเนี่ยเราได้มาเนี่ยต้นแม่เขาคือตัวนี้แต่เมื่อเอ่อวันก่อนนั้นแตกเนาะมีไหนละลุล่วงไปละ เก็บไปแล้วนะคะเก็บไปแล้วนะคะ เก็บแล้วค่ะเนี่ยหลักฐาน เขาก็แตกปลิววะปลิวว่อนนะพอดีเราจับได้ก็เอาแบ่ง เอาแบ่งโปรยแล้วก็เก็บไว้นะไว้เก็บไว้ปีหน้าเนาะ เดี๋ยวเราก็จะโปรยตรงนี้นะนี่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 ของเขาขึ้นแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเขาขึ้นตรงนี้แล้วอ่ะ เอ๊ะก็โอเคอยู่นะ ว่าเขาแยกยังไงแยก แยกกล้ายังไงทีเนี้ยรู้แล้วนะคะ เราก็ช่วงก่อนเราเอาจุลินทรีย์ใส่หมดแหละทงช่วงนี้นะ จุลินทรีย์ใส่อันนี้ก็ หยกเนาะ ต้นหยกก็แตกมาแล้วนะแตกมาแล้ว อัปเดตค่ะทุกท่านทุก ทุกอย่างเอ๊ะจะใส่จุลินทรีย์หมดนะ จุลินทรีย์ที่ทำเองเนี่ยแหละค่ะ พืชผัก ดอกอะไรได้ทั้งนั้นอ่ะนะ ได้ทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้นไม้ใบหญ้าได้ทั้งนั้นค่ะแต่เอาไปลาดหญ้า เอาไปลาดหญ้าหญ้าตายเนาะพวกนั้นค่ะ เสียดายเนาะต้องใช้ปริมาณเยอะๆลาดหญ้าส่วนมากจะเอาไปล้างห้องน้ำก็ได้ค่ะ โอเค โอเคนะคะ ก็ไปก่อนนะคะสุขสวัสดีค่ะอัปเดตค่ะจุลินทรีย์นะ ปุ๋ยสังเคราะห์แสงนะคะทำเองใช้เองนะคะผลผลิตได้เองนะคะผลผลิตที่เราได้มานะอันนี้นะ แค่นี้นะคะไปก่อนค่ะสุขสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ